วันนี้เราเชฟกระทะดำครับ วันนี้เราจะเสนอเมนู ผัดกะเพราหมู ข้าวโพดอ่อนครับผม
ผัดกะเพราหมูแล้วก็ ไข่เจียวครับวันนี้อาหารวันนี้
ครับผม ใส่น้ำมันร้อนๆก่อนนะครับ นี่เป็นสูตรเด็ดนะครับ สูตรเด็ด นะครับ ใส่ลงไปครับ สูตรเด็ด ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ครับเนี่ย โอ้ยต้องใส่ เปียกกระเทียม ทดสอบว่าน้ำมันร้อนไหมครับ ยอดครับ ใกล้ครับ ใกล้แล้ว เริ่มเดือดแล้วครับ น้ำมันเริ่มเดือดแล้ว ก็เอาเครื่องลงเลยครับ คราวนี้ตำกระเทียมนะครับ พร้อมเครื่องแกงนะครับ นี่ครับโอ้ยสุดยอดครับ เกือบเอาครกลงไปด้วยนะครับ ยอดครับ
โอ้โคกมันหนักครับ
นี่ครับ ต้องเอาออกให้หมดนะครับ ในครกนี่ ยอดครับ เจียวเครื่องแกงหอมๆก่อนนะครับ เริ่มหอมนะครับ โอ้ย หอมชื่นใจครับผม ครับ เจียวเครื่องแกงหอมๆก่อนครับผม ใส่หมูลงไปครับคราวนี้ครับ นี่ครับ หมูสับมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวครับ ดูหน้าตาเชฟนะครับ โอ้ยจริงจังมากเลยครับ ยอดครับ ทำให้หมูสุกก่อนนะครับ นี่ครับเชฟกระทะดำครับ กระทะไม่ขาวสักทีครับ ดำอยู่ตลอดครับ เริ่มได้ที่แล้วครับ หมูเริ่มจะสุกแล้วครับผม ยอด เริ่มหอมแล้วครับ ต่อไปจะเริ่มใส่ผักนะครับ ข้าวโพดอ่อนๆนะครับ คัดสรรมาอย่างดีครับผม นี่ใส่ลงไปเลยครับ โพดอ่อนบวกกะหล่ำปีไปนิดหนึ่งนะครับ กลัวไม่อิ่มครับ เลยใส่เยอะหน่อย ยอดนะครับ เชฟนี่ครับ แล้วคนให้เข้ากันนะครับผม เริ่มน่าทานขึ้นมาแล้วครับผม โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับเนี่ย โอ้ ยอดนะครับ พร้อมเครื่องปรุงนะครับ ผงชูรสโอ้ยยังไม่ใส่ครับ ใส่น้ำตาลครับ เพิ่มความหวานๆนิดๆครับ นี่ครับ หวานมากแล้วเป็นโรคเบาหวานนะครับ ใส่หวานนิดๆเข้าไปก่อนครับผม บวกเข้าไปด้วยผงขาวนะครับ ใส่เยอะแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ เอาซอสหอยนางรมนะครับ ถ้าไม่ใช่นางรมเนี่ย ไม่แซ่บนะครับ ต้องนางรมอย่างเดียวครับผม ถ้านางธรรมดานี่ไม่แซ่บครับ ใส่ลงไปครับ หอมครับ นางรมเนี่ย หอมปรุงรสไปอีกเด็กสมบูรณ์ครับ ถ้าเด็กผอมๆนี่ไม่อร่อยครับ ต้องเอาสมบูรณ์หนะครับ นะครับ อะไรอีกนะครับ โอ้ย ซีอิ๊วขาวนะครับ โอ้ย
ฝาเขียว
อะไร เขียวนะครับ แซ่บๆนัวๆเข้าไปอีกนะครับผม โอ้ยกลิ่นเริ่มฟุ้งแล้วครับช่วงนี้ ยอดนะครับ หอมน่าทานนะครับ เอาข้าวสวยมารอได้เลยครับผม
เน้นผักครับเน้นผัก ไม่ได้เน้นหมู
เน้นผักครับ หมูไม่ค่อยมี ใส่ผักเยอะๆครับ ท้ายครับ น่าทานไหมครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน